สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม Pit review Toy นะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมารีวิว โอริโอ้ blackpink นั่นเอง ก็เป็นการ collab ระหว่าง Oreo และ Blackpink นะครับ ภายในซองขนมเนี่ยก็จะมีตัว photocard แถมมานะ ซึ่ง photocard เนี่ยก็มีทั้งหมด สิบ แบบนะครับผม แน่นอนว่าผมก็ซื้อมาทั้งหมด สิบ แพ็คเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะว่า สิบ แพ็คนี้เราจะได้ครบทั้ง สิบ แบบไหมนะครับ แล้วก็ที่เห็นเป็นโอริโอยักษ์อยู่ด้านหลังเนี่ยมันเป็นหมอนนะครับผม เดี๋ยวให้ดูในคลิปนี้เหมือนกันนะ แต่ก่อนจะไปดูหมอนเนี่ยเดี๋ยวเรามาลุ้นการ์ดกันก่อนดีกว่านะครับ มาครับผมทุกคนผมก็ซื้อโอริโอมาทั้งหมด สอง รสชาตินะก็คือรส original แล้วก็ OreoBlackpink นะครับ ซึ่ง OreoBlackpink เนี่ยก็คือรส dark chocolate นั่นเองนะครับผม แพ็กเกจมันก็จะต่างกันนะครับนะก็จะมีโลโก้ Blackpink ทั้ง สอง รสชาติเลยนะครับผมนี่ถ้าเป็นรส original เนี่ยโลโก้เป็นสีชมพูนะ ส่วนถ้าเป็น OreoBlackpink เนี่ยโลโก้เป็นสีดำนะครับ เพราะว่าพื้นหลังเป็นสีชมพูอยู่แล้ว นี่เลยสวยงามมากแหมแค่ซองก็สวยแล้ว อยากเห็นการ์ดด้านในแล้วนะครับ เรามาเริ่มแกะจากซองไหนกันก่อนดี มาแกะจาก original กันก่อนดีกว่านะครับ มาเลย รสชาติละ ห้า แพ็คนะครับผมนะแพ็คหนึ่งมันได้การ์ดหนึ่งใบนะครับ มาเลยมาแกะกันดีกว่านะครับผมคน มาดูกันครับว่าซองแรกเราจะได้ใคร จังหวะนี้อุ้ยเจอการ์ดแล้วทุกคนสามสองหนึ่งชึบเฮ้ยทุกคน ครบวงนะครับ Blackpink นี่โอ้โหสวยงามมาก ครบวงเลยนะครับเนี่ย
Wow.
นี่ด้านหลังอ๋อมีแบบอยู่ซ้ายบนด้วยนะครับ อันนี้เป็นแบบที่ห้านะ ก็จะมี Oreo แล้วก็ Blackpink นะครับ นี่เลยโลโก้ของการ collab นะ ทั้งสอง สวยงามมาก นั้นเดี๋ยวเราไปกันที่แพ็คที่สองกันเลยดีกว่านะครับ มา แพ็คแรกแล้วก็ได้แบบครบวงเลยอ่ะ สุดยอดมาก มาครับ แพ็คที่สอง จังหวะนี้หาการ์ดก่อนอะชึบได้เป็นลิซ่านะครับ นี่ โอ้โหลิซ่า ถือโอริโออยู่ด้วย <laughs> น่ารักนะครับผม นี่มีลายเซ็นด้วยนะ สุดยอด สุดยอด อันนี้เป็นแบบที่สามนะครับ นี่ด้านหลังนี่สุดยอด มาครับ แพ็คที่สาม จังหวะนี้ ตัดนี่ระวังโดนการ์ดนะครับเนี่ย <laughs> มาครับผม ได้เป็น เป็น นี่ ได้เป็นโรเซ่นะครับ นี่เลย นี่โรเซ่ อันนี้เป็นแบบที่เท่าไหร่ แบบที่เก้านะครับ โอ้โห แบบเกือบสุดท้ายเลย นี่โรเซ่ ผ่านไปนะครับ มา ดูซองต่อมากันดีกว่านะครับผม ซองต่อมาเราจะได้เป็นใคร มาเลย จังหวะนี้ ได้เป็น นี่ ได้เป็น เจนนี่นะครับผม นี่ เจนนี่ พร้อมลายเซ็นแบบที่เจ็ดนะครับ อืม ดีครับดี มา ซองสุดท้ายของแพ็ค original ไม่ซ้ำเลยเนี่ย โห คือดีมากที่ไม่ซ้ำนะครับ มา ซองสุดท้ายเราก็จะได้เป็น ได้เป็น ชืบการ์ดรวมนะครับผม นี่ครบวงอีกแล้ว โอ้โห ครบ ครบแบบครบๆเลยนะครับ อันนี้ก็มีแบบ เอ้ย อันนี้มันเป็นรูปแบบใบเล็กๆป่ะ เนี่ยเหมือนกันเลย แต่เอามารวมกันอยู่ในใบเดียวนะครับ นี่ก็จะมี เป็นเจนนี่ ลิซ่า นะครับผม จีซู นะครับ โรเซ่ แหม สวยงามจริงๆนะครับผม ครบวงพร้อมลายเซ็น อันนี้เป็นแบบที่สิบนะครับ โอ้โห แบบสุดท้ายเลย สวยครับสวย มา นั่นเดี๋ยวต่อมาเราก็มาดูแพ็คสีชมพูกันดีกว่านะครับผมกับ OreoBlackpink นะครับ มา แกะกันครับผม ไม่รอช้านะครับ แกะกันอย่างต่อเนื่อง มา ใบแรกต้องลุ้นๆหน่อย จะได้ใคร เอ๊ะ เอ๊ะ อะเดะ อ้าว ไม่มีการ์ด จริงปะเนี่ย เฮ้ย ทุกคน การ์ดไม่มี เอ๊ะ หรือว่าอยู่ข้างล่างเหรอ เฮ้ย เอ้ย ทุกคน โอ้โห การ์ดมาซ่อนอยู่ข้างล่างนะครับ แพ็คสีชมพู อุ้ย นี่ซองขนมนะครับ โอ้โห อันนี้ก็ลุ้น ลุ้นเลยเนี่ย การ์ดอยู่ด้านล่าง แต่ผมเห็นแล้วได้แบบที่เท่าไหร่ ได้แบบที่แปดนะครับ มา ดูกันว่าแบบที่แปดนี้เป็นใครกัน จังหวะนี้อะชืบได้เป็นลิซ่านะครับผม ซ้ำหรือเปล่า ไม่ซ้ำนะครับ นี่ คนคนละใบนะ นี่ลิซ่า ดีครับ ยังไม่ซ้ำ มา ซองที่สองของแพ็คสีชมพู อันนี้ก็จะลุ้นหน่อยนะครับ เพราะว่า คำหาการ์ดไม่เจอแล้ว <laughs> มาครับผม ได้เป็นใคร จังหวะนี้ขนมออก ได้เป็นชืบได้เป็นจีซูนะครับ นี่เลย แบบที่หกนะครับผม ดีมาก อันนี้ก็ยังไม่ซ้ำนะครับ มาครับ ยังไม่ซ้ำเลยอะแต่เราได้ไม่ครบหรอก เพราะว่า ถ้าได้ครบมันก็จะโหดเกินไปนะครับ <laughs> มาครับผม แพ็คต่อมา แพ็คที่เท่าไหร่เนี่ย แพ็คที่สามของสีชมพูนะครับ แล้วก็เอาขนมออกก่อน เราก็จะได้เป็นการ์ด อุ๊ย อันนี้ซ้ำ <laughs> มาแล้วครับใบซ้ำ นี่ให้ทุกคนเดาครับว่าเราซ้ำอะไร มา จืบนี่เลยแบบที่สิบการ์ดลายเซ็นซ้ำนะครับ มาแล้วซ้ำมาแล้วใบหนึ่ง เราเหลืออีก สองแพ็คเท่านั้นนะครับ มา อีกสองแพ็คเราจะได้ครบไหม จังหวะนี้ มันมันไม่ครบแล้วแหละแต่ขอขอไม่ซ้ำ ขออย่าซ้ำ ซ้ำใช่ไหม จืบ ซ้ำนะครับผมมูครบวง ซ้ำแบบครบวงนะครับโอ้โห ทำไมใบครบวงเป็นใบซ้ำหมดเลย มาครับซองสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายแล้วขออย่าซ้ำ พอแล้วนะกับใบซ้ำ <laughs> มาครับ แพ็คสุดท้ายของเรา ได้เป็น นั่นไง <laughs> ซ้ำใช่ไหมลิซ่า มาครับผมตอนนี้ผมก็เปิดโอริโอไปทั้งหมดสิบแพ็คแล้วนะครับสิบใบเราได้มาเจ็ดแบบนะครับผมก็ถือว่าเยอะอยู่นะซ้ำไปเพียงสามใบเท่านั้นเองนะครับนี่ใบซ้ำนะลิซ่าแล้วก็ครบวงนะครับ ซ้ำนี่อันนี้ไม่ซ้ำเรามาดูดีกว่าว่าได้ใครมาบ้างนะครับผมนี่เลยก็จะได้เป็น ลิซ่านะครับผมอันนี้เป็นแบบที่ สามนะครับนี่เลยแบบที่สามถือโอริโอนะครับ แบบต่อมาก็เป็นครบวงนะครับผมที่ถือโอริโอ ด้านหลังเป็นแบบที่ห้านะครับ แล้วก็ ต่อมาก็เป็นจีซูนะครับผมนี่เลย จีซูเป็นแบบที่หกนะครับนี่ แล้วก็เจนนี่แบบที่เจ็ดนะครับนี่เลยเจนนี่แบบที่เจ็ด ลิซ่าแบบที่แปดใช่ไหมใช่ลิซ่าแบบที่แปดนะครับ แล้วก็โรเซ่แบบที่เก้า แล้วก็แบบที่สิบเป็นครบวงนะครับนี่ เฮ้ยอย่างน้อยเราก็ได้แบบ ใบเดี่ยวแบบครบวงเหมือนกันนะเนี่ยนี่โอ้โหรูปเดียวกันเลยนะครับ นะ ได้เซตนี้ครบนะครับเซตที่ไม่ได้ถือโอริโอ เรายังขาดเซตที่ถือโอริโออีกสามแบบเลยนะครับผมนะผมมาแต่ลิซ่า เดี๋ยวยังไงต้องไปตามหาแยกกันละ <laughs> ถ้าซื้อสุ่มต่อนี่น่าจะหมดเยอะอยู่นะครับ โอเคนั้นต่อไปเราไปดูตัวของหมอนโอริโอกันดีกว่านะครับมาครับผมกับสิ่งที่ทุกคนรอคอยกันอยู่หรือเปล่านะครับกับตัวของหมอนโอริโอยักษ์นะครับผมนี่เห็นครั้งแรกคือคือชอบมากนะครับผมมันเป็นแบบลายโอริโอเลยนะครับแล้วก็เป็นโอริโอรสชาติใหม่ด้วยนะโอริโอ้ blackpink รส dark chocolate นะครับนะตัวคุกกี้มันก็จะเป็นสีชมพูนะ อันนี้ก็จะเป็นหมอนขนาด สิบเอ็ดคูณสิบเอ็ด นิ้วนะครับความหนาก็จะอยู่ที่สามนิ้วนะ นี่นั้นเรามาแกะดูกันดีกว่านะครับ นี่ ขอตัดสักครู่นะครับผม ชึบอ่าเรียบร้อย ตัดเสร็จแล้วนะครับ มา ดูกันดีกว่า ชึบนี่เลยออกมาแล้วนะครับผมหมอนโอริโอโอ้โหเฮ้ยก็นุ่มใช้ได้นะเนี่ย นี่ นุ่มนะครับผมนี่มี ป้ายโอริโอด้วยนะครับ หมอนก็ สวยงามนะครับผมนะเอาไปหนุนก็ได้เอาไปกอดก็ดีนะครับวิดูดิทุกคนมันดูนุ่มนะ นี่มันดูนุ่มอ่ะ <laughs> หมอนโอริโอเดี๋ยวเดี๋ยวเราเอามาเทียบกับของจริงดูไหมนี่อันนี้ของจริงนะครับเดี๋ยวแกะให้ดู ชืบนี่สีมันไม่เหมือนกันอะ นี่ของจริงโอริโอของจริงนะครับนี่ กับโอริโอที่เป็นหมอน อุ้ยสีมันไม่เหมือนกัน สีคนละโทนเลยนะเนี่ย <laughs> ถึงจะชมพูเหมือนกันแต่แต่คนละโทนนะครับ แต่ก็สวยงามนะครับ <laughs> น่ารักน่ารัก นี่อ่ะแล้วก็สำหรับใครที่อยากได้หมอนโอริโอนี้นะครับตอนนี้ก็เป็นโปรโมชั่นที่โอริโอร่วมกับทาง Big C นะครับผมก็คือช็อปโอริโอรสชาติใดก็ได้นะครับครบหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทก็จะสามารถรับหมอนใบนี้ได้ฟรีเลยนะครับผมโปรโมชั่นก็เริ่มตั้งแต่วันที่ห้ามกราคมถึงสิบห้ากุมภาพันธ์นี้เท่านั้นนะครับใครยังไม่มีนี่ต้องรีบเลยนะก่อนของจะหมดนะครับ แหม ขายให้ขนาดนี้ถามว่าเขาจ้างไหม ก็ไม่นะครับ <laughs> แต่ถ้าสนใจจ้างก็ ติดต่อมาหลังไมค์ได้นะครับ โอเคครับก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับผมครับก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิวของแถมจาก Oreo Photocard Blackpink แล้วก็หมอน Oreo ยักษ์นะครับโดยรวมทั้งสองชิ้นนี้ก็ทำออกมาได้สวยงามแล้วก็น่าสะสมมากๆเลยนะโดยเฉพาะตัวของ photocard นะครับคือแบบเหมือนกับที่แถมมากับอัลบั้มเลยนะครับผมมีครบทุกคนในวงเลยนะครับทั้งลิซ่าโรเซ่จิซูเจนนี่นะครับผมโอ้โหมาครบนะครับแถมยังมีการ์ดที่แบบมีครบทุกคนด้วยนะครับผม คือใครเป็นแฟน Blackpink นี่ห้ามพลาดที่จะเก็บให้ครบเซตเลยนะครับ โอเคครับนั้นสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับผมดูจบแล้วก็ขอฝากกด Like กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็มาเพียงเท่านี้เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมไปแล้วนะครับบ๊ายบาย